นิยายเรื่องน้ำตาไอ้ใบ้ผลไม้สวรรค์นี่ก็มีเรื่องย่อๆ อยู่ว่า ฉากแรกนี่ก็กล่าวมาที่พระมหานครเทพอวยพร องค์พระราชาโกศลกับพระนางเจ้ามณฑา มีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าชบาแก้ว พระราชาคือผู้ขจัดทุกข์บำรุงสุขให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขกันทุกครัวเรือน น่าจะมีความสุขแต่กลับมามีความทุกข์ ย้อนกลับไปเมื่อ 10 วันที่แล้ว พระองค์เสด็จประพาสป่าเพื่อไปยิงนกตกปลาตามประสาคนชอบ เข้าในป่าในดง เพื่อไปพักผ่อนและเปิดหูเปิดตา โดยพระราชินีมณฑาและเสนาอำมาตย์ทหารต่างๆ ติดตามไปด้วย แต่ยิ่งเดินทางยิ่งพลาดท่าหลงเข้าไปในป่าลึก ด้วยความหิวโหย พระองค์ก็ไปพบกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร แต่เห็นลูกไม้มันสวยดี เลยเก็บมาเพื่อจะรับประทาน เพื่อประทังชีวิตกับพระนางเจ้ามณฑา หลังจากที่รับประทานผลไม้ผลนั้นไปแล้ว เพียงระยะเวลาไม่ถึง 10 นาที ร่างกายกลับกลายเป็นยักษ์เป็นมาร พระนางเจ้ามณฑาก็กลับกลายร่างเป็นยายชราที่แก่มากๆ เหล่าเสนาอำมาตย์ทหารที่ติดตามไปด้วย พอเห็นพันนั้นก็ตกใจวิ่งเตลิดกระจัดกระจายออกจากป่า พระองค์และพระนางก็โซซัดโซเซหาทางออกอยู่เป็นเวลา 3 ถึง 4 วันกว่าจะกลับมาถึงเมือง เมื่อกลับมาถึงลูกสาวกว่าจะเชื่อนี่ก็ใช้เวลานาน จึงเล่าความตามเหตุผลกันให้ฟัง จากวันนั้นจนวันนี้มันก็ 10 วันแล้วแหละครับ ทั้งหมอหลวงหมอวังก็ไม่สามารถรักษาอาการให้หายได้ ก็เลยมานั่งปรึกษาว่าเราจะทำอย่างไรกันต่อไปดี เพราะทั้งสองพระองค์นั้นทรงจิตตกและคิดมากเครียดมาก ชบาแก้วเมื่อเห็นพ่อแม่จิตตกนี่ก็พยายามหาทางออกให้ดีที่สุด เลยรับสั่งไปว่า ผู้หนึ่งผู้ใดจะเป็นหมอหรือว่าเป็นผู้วิเศษสามารถมารักษาอาการของกษัตริย์โกศลและพระนางเจ้ามณฑาให้หายจากรูปร่างกลับกลายมาเป็นเหมือนเดิมได้เนี่ย ถ้าผู้นั้นเป็นผู้ชาย เธอจะยอมอภิเษกสมรสด้วย และถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะให้ทองคำ 1 เกวียน องค์กษัตริย์โกศลและพระนางเจ้ามณฑาก็เห็นพ้องกันว่าที่ลูกให้นายพูนไปประกาศนี่ก็ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ที่เราทำได้ หลังจากนั้นก็นายพูนไปประกาศตามสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆ จนข่าวนี้แพร่สะพัดไปทุกหัวมุมเมือง ในฉากที่ 2 นี่ก็จะนำพามาที่หมู่บ้านจำปาแก้ว ที่นี่ก็เป็นบ้านของตาคล้อย ตาคล้อยนี่ยังลูกชายคนหนึ่งชื่อไอ้บุญยัง ตาคล้อยมีอาชีพเป็นหมอสมุนไพรและเป็นหมอบ้านรักษาคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะไข้ประเภทไหน ต้มยาบ้านตาคล้อยหรือว่าหมอคล้อยนี่หายทั้งเพ ทุกๆ 7 วันนี้ตาคล้อยแกก็ต้องเข้าป่าลึกไปหาเครื่องยาสรรพยาต่างๆ มารักษาคนในหมู่บ้าน แต่แปลกกลับบ้านมาเที่ยวนี้กลายเป็นเด็กอายุแค่ 13 ปี อายุน้อยกว่าลูกของตัวเองด้วยซ้ำ จนลูกนี่ไม่ได้เชื่อว่าเด็กที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นี่คือพ่อ จากคนอายุ 80 จนกลายมาเป็นเด็ก 13 นี่มันก็ไม่ใช่ แต่ตาคล้อยก็ทำทุกอย่างเล่าเรื่องแรกบุญยังเด็กๆ ให้ฟังมั่งเรื่องราวต่างๆ จนทำให้บุญยังเชื่อว่าผู้ชายคนนี้ เด็กคนนี้ที่อยู่หน้าเขานั่นคือพ่อของเขาจริงๆ ทีนี้ก็ถามที่มาที่ไปว่าพันพรือที่พ่อนั้นได้กลายมาเป็นเด็กอายุ 10 กว่าขวบ ตาคล้อยจึงเล่าให้ฟังว่าครั้งนี้แปลก เข้าป่าไปหาสรรพยานี่ไม่เคยเดินหลง เดินเข้าไปในป่าสวนไหนก็ไม่รู้ จนว่าหาทางออกไม่พบ ด้วยความหิวไปพบต้นไม้ต้นหนึ่ง มีลูกไม้ผลใหญ่พอสมควรเลยเด็ดกิน พอกินได้เนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าผิวมันเต่งตึงขึ้น ร่างกายที่ทรุดโทรมก็กลับแข็งแรงขึ้น รู้สึกว่าเหมือนเด็ก 14 อีกครั้ง เหมือนเพลงเสกโลโซว่า จนเดินออกจากป่ามาได้เนี่ย แปลกเหมือนกันที่คนรู้จักไม่มีใครทักคนเดียว จนกลับบ้านมาพบลูกชาย ลูกชายก็กลับไม่เชื่อว่านี่คือพ่อของเขา ก็เริ่มเลยสังเกตร่างกายของตนเอง ว่านี่กลับกลายมาเป็นเด็กอีกครั้ง ตลอดเวลา 7 วันที่ผ่านมาพยายามหายารักษาตัวเองก็รักษาไม่ได้ เลยกลับมาน้อยใจว่าทำไมที่เรารักษาคนทั้งหมู่บ้านได้ แต่เรารักษาตัวเองไม่ได้ ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกชายได้ฟัง เมื่อบุญยังได้ฟังเรื่องของพ่อนั้นก็พูดขึ้นว่า พ่อเกิดเหตุการณ์เหมือนกับองค์ราชากุศลพระนางเจ้ามณฑาในพระมหานครเทพอวยพรเลย ทั้งสองพระองค์เสด็จประพาสป่าและได้เผลอกินผลไม้ผลหนึ่ง จนร่างกายกลับกลายเป็นยักษ์และกลับกลายเป็นคนชรา ตอนนี้ทางพระมหานครเทพอวยพรประกาศอยู่ว่าผู้หนึ่งผู้ใดใครสามารถไปรักษาทั้งสองพระองค์ได้ ถ้าเป็นผู้ชายได้อภิเษกสมรสกับพระธิดาชบาแก้ว ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะได้ทองคำหนึ่งเกวียน ตาคล้อยเลยพูดขึ้นว่าน่าจะเป็นผลไม้ต้นเดียวกัน จึงทำให้ร่างกายเป็นแบบนั้น แต่พ่อก็จนปัญญาไม่รู้จะไปเอายาไหนมารักษา บุญยังได้รับอาสาว่าผมต้องรักษาพ่อให้ได้ และที่สำคัญถ้าได้ยานั้นมาผมจะขึ้นนำถวายองค์พระราชาและองค์พระราชินี นายยอดทองก็พูดขึ้นว่าเติ้นอายุ 13 อีกครั้งเนี่ยเติ้นกลัวอะไร แล้วไม่รู้เติ้นตายต่อใด เราอายุ 60 ตายก่อน เติ้นอายุ 80 กันร่างกายฉับๆ ปานนั้นไม่ตายง่าย ตาคล้อยเลยพูดขึ้นว่า บุญยัง พ่อนี่อยู่ไม่กี่ผืนผ้าแล้ว แต่ให้เธอเดินทางออกจากบ้านไปหายารักษาให้ได้เถอะลูก แล้วนำขึ้นเฝ้าองค์ราชาโกศลพระนางเจ้ามณฑา เราไม่ต้องไปหวังของรางวัล เพราะมึงอ่านหนังสือไม่ออก ไม่มีใครเอาเป็นลูกเขยแน่นอน สถาบันชั้นกษัตริย์คือสิ่งที่เราเทิดทูน สถาบันครอบครัว พ่อนี่อยู่ไม่กี่ผืนผ้าแล้ว ยานั้นมึงไม่จำเป็นต้องเอามารักษาพ่อ ไปรักษาองค์ราชาและพระราชินีเถอะลูก เขาคือเจ้าแผ่นดิน บุญยังนั้นก็รับปากว่าเขาจะรักษาทั้งองค์ราชาและพระราชินีและพ่อของเขาให้ได้ เลยชวนนายยอดทอง นายสีแก้ว และนายโถเดินทางไปหายาวิเศษนี้มารักษาองค์กษัตริย์โกศลพระนางเจ้ามณฑาและพ่อของเขา